โรมผิดหวังท่าทีอนุทินปราบสแกมเมอร์จี้ปลดธรรมนัสจากครม.เหตุสังคมรับไม่ได้กับพฤติกรรมที่ผ่านมา ทุกวันนี้ก็อยู่กัน
อืมครับ
มันมีปัญหาเยอะรอบๆบ้านเราก็มีค่ะและหลายๆประเทศเขาก็มองเห็นนะคะปัญหาที่มันเกิดข้างบ้านเราเนี่ยบางประเทศเขามองเห็นมาแต่ไกลเลยคุณสวิตมาจากอเมริกานี่อังกฤษนี่เขาเห็นเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเขาก็เห็นค่ะล่าสุดสิงคโปร์ไต้หวันฮ่องกงเขาเห็นว่าแถวๆนี้มีเทาๆอะไรอยู่บางอย่าง
อา อืมครับ อา อืมครับ อาๆ อื มครับ อาๆ
มีสแกมเมอร์มีค้ามนุษย์มีเงินมีทองที่มันเป็นเส้นเงินไหลมารวมทั้งทรัพย์สินที่ต้องอายัด
อืม อืมครับ
ดิฉันพูดรายชื่อเมื่อสักครู่นี้ประเทศต่างๆเนี่ยเขาอายัดหมดแล้วนะ
อืม
แล้วไทยล่ะตั้งคำถามแล้วค่ะว่าเราเนี่ยอยู่ติดกับเขาเลยกัมพูชาเนี่ยหรือพม่าเนี่ย
อืม
เราทำอะไรอยู่นี่คือคำถามของคุณรังสิมันต์โรมที่ถามมานานแล้วแล้วก็เริ่มจะเป็นคำถามที่ดังขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะว่าจากนี้เราจะเอายังไงกันต่อไปเขาล้อมเรากันมาหมดแล้วว่าเขายึดทรัพย์ล่าสุดนะคะไต้หวันกับฮ่องกงเขายึดไป 4,000 มั่งหมื่นล้านมั่งของเราล่ะท่าทีเป็นยังไงถามท่านนายกอนุทินค่ะว่าจะเด็ดขาดกว่านี้ได้ไหมเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติเราจะต้องปราบจีนเทาทุนเทาหรือว่าสแกมเมอร์เทาค้ามนุษย์เทาหรือรัฐมนตรีเทาอยู่ในรัฐบาลกี่คนมีไหมถ้าเกิดว่ามีจริงต้องเอาออกไปหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันเกี่ยวกับความเชื่อมั่นที่ผ่านมาเนี่ยมีคนมาถามท่านนายกเยอะรวมทั้งการประชุมในเวทีนานาชาตินะเรื่องของการปราบสแกมเมอร์ท่านนายกก็รับปากละค่ะว่าจะต้องทำอย่างเต็มที่ทำอยู่ทุกวี่ทุกวันแล้วก็อายัดไปแล้ว
อืม
20,000 กว่าล้านประชุมกันทั้งตำรวจทั้งนักการเมืองทั้งในสภานอกสภาแต่ดูเหมือนยังไม่มีอะไรก้าวหน้าเท่าไหร่อันนี้คุณรังสิมันต์โรมเขาบอกเนาะแล้วเรื่องนี้มันเป็นยุทธศาสตร์ชาติก็มีคนที่เขาจ้องจะจับผิดจับตาดูอยู่เหมือนกันละค่ะเพราะว่าประเทศเรามันใกล้เหลือเกินแล้วถ้าเกิดว่าเขาว่าแตกทัพกันมาว่ายน้ำมั่งวิ่งหนีกันเข้ามามั่งตอนนี้อินเดียก็มาอีกเนาะคุณสุวิทย์เนาะ
ครับ
แล้วมาประเทศไทยเนี่ยเอาจริงๆวันนี้เนี่ยเราต้องมีท่าทีที่ชัดเจนกว่านี้คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยก็ถือว่าทำหลายหมวกค่ะหลายหน้าที่นะคะเป็นทั้งสสฝ่ายค้านสสบัญชีรายชื่อแล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรก็ต้องติดตามเรื่องนี้หน่อยสแกมเมอร์เนี่ยแหมมันก็เยอะเหลือเกินคนไทยก็โดนไปเป็นแสนๆล้านแล้วก็โดนเยอะด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ติดใกล้อย่างเดียวละคนไทยก็โดนหลอกกันไปเต็มไปหมดแล้ววันนี้คุยกันไม่มีใครหรอกที่ญาติไม่โดนหรือว่าไม่มีใครที่ไม่เคยมีสแกมเมอร์โทรมาหานะโดนกันทุกคนแล้วเรื่องนี้เราจะเอากันยังไงเราต้องทำอะไรเชิงรุกกว่านี้ไหมเนี่ยก็เห็นทนโทษอยู่อย่างเงี้ยคุณสุวิทย์แล้วใกล้เข้ามาเนี่ยตอนนี้มีที่หนึ่งที่มันใกล้อยู่กับชายแดนไทยขึ้นทุกทีแล้วนะคะทางฝั่งพม่านี่
อืม เออครับ ครับ
ถามว่าเอาเป็นว่าเริ่มจากปัดกวาดในรัฐบาลก่อนไหมถ้าเกิดว่าเรายังไม่ไปทางนู้นนะคะมีข่าวว่าท่านปิดห้องคุยกับคุณธรรมนัสใช่ไหมคุณธรรมนัสพรหมเผ่าในฐานะท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้คุยกับท่านนายกแล้วปิดห้องคุยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปจะมีการร่วมมือกันไหมเพราะคุณโรมก็บอกว่าคุณธรรมนัสเนี่ยออกแนวว่าจะกลั่นแกล้งสื่อมวลชนหรือเปล่าและฟ้องคนที่มีหน้าที่ตรวจสอบด้วยหรือไม่นะก็คือฟ้องแล้วแหละตอนนี้คุณโรมโดนฟ้องนะคะแต่ไม่ใช่คุณธรรมนัสฟ้องเป็นคนอื่นน่ะที่เกี่ยวข้องกันแล้วก็เป็นคนรู้จักกับคุณธรรมนัสอย่างเงี้ยเรื่องนี้จะเอายังไงกันดีค่ะถามไปที่ท่านนายกว่าถ้าท่านนายกยังเห็นว่าคุณธรรมนัสมีความชอบธรรมในการเป็นรัฐมนตรีอยู่ในคณะรัฐบาลนี้ท่านต้องรับผิดชอบแล้วท่านต้องตอบคำถามแหละนะถ้าเกิดคุณธรรมนัสไม่สามารถจะตอบคำถามได้เจ็บตาบ้างอะไรบ้างยุ่งบ้างอย่างนี้ คุณอนุทินต้องตอบละค่ะสังคมไทยจะถามไปถึงท่านว่าท่านมีรัฐมนตรีสีเทาหรือเปล่าถ้ามีอ่ะมันก็ท้อกันไปหมดละค่ะว่าถ้าเกิดสอบไปเจอตอมันไปต่อไม่ได้แล้วเราจะอยู่อย่างไรในสายตาโลกในสายตาคนไทยด้วยกันนะคะถือว่าเราไม่ได้ให้ความร่วมมืออย่างจริงจังหรือไม่แผนเชิงรับเราก็ไม่มีเชิงรุกก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วค่ะเมียนมานะคะระเบิดตึกกันไป3ตึก8ตึกแล้วเราก็ยังเงียบๆกันอยู่เนี่ยนะคะส่วน MOU เนี่ยไปเซ็นกับสหรัฐก็อย่างที่รู้กันอยู่เซ็นไปเซ็นมาก็มีเซ็นแร่ rare earth มั่งไปขายข้าวโพดมั่งนำเข้าหมูอะไรบ้างอะไรงี้ไอ้เรื่องนี้มันก็ไม่ตรงเป้าสักทีแล้วค่ะเอาเป็นว่าตรวจสอบเลยดีไหมคุณธรรมนัสควรจะลาออกหรือไม่อันนี้คือคำถามนะคะการที่มีความชอบธรรมหรือไม่คุณโรมแบ่งเป็นหลายเรื่องค่ะเรื่องแรกก็คือเรื่องการเงิน เราเข้าใจกันว่าถ้าเส้นเงินไปถึงใครนะคุณสวิทย์นะ
อืมครับ
คนนั้นก็คือผิดค่ะต้องออกหรือต้องติดคุกติดตารางก็ว่ากันไปแต่มันไม่ใช่เท่านั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นรัฐมนตรีน่ะเส้นเงินอาจจะยังไม่ต้องไปถึงก็ได้แต่การมีอยู่ของคุณน่ะการนั่งอยู่ที่เก้าอี้ของคุณมันทำให้การตรวจสอบมันยากขึ้นหมายความว่าคุณน่ะดันไปสนิทกับคนที่มีชื่ออยู่ในอะไรเทาๆแบบนี้หรือคุณไปมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับแก๊งอะไรบ้างมาก่อนก่อนที่จะมานั่งตรงนี้หรือไม่ก็ไม่มีความชอบธรรมที่จะอยู่แล้วหรือไม่เพราะว่ามันถือว่าคุณมีการขัดขวางหรือว่าทำให้การตรวจสอบนั้นมันไม่เป็นไปตามเป้าประสงค์อย่างสมมติว่ามีข้าราชการท่านไหนเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านมีความผิดเราก็ต้องย้ายออกก่อนเนาะก่อนตรวจสอบมันเป็นไปอย่างนั้นได้ไหมนี่คือสิ่งที่คุณโรมถามค่ะเอาให้มันชัดเจนกันไปเลยแล้วถามว่าเดี๋ยวจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจกันอีกแล้วเนี่ยจะถามว่าท่านพร้อมจะรับการอภิปรายไหมอย่ายุบสภาหนีก่อนนะประมาณนี้นะคะแล้วเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เฉพาะคุณรังสิมันต์โรมพูดเท่านั้นแม้แต่คนสนิทคุณธรรมนัสอย่างคุณชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีก็ยังหลุดพูดมาเลยนะ
อืมครับ
บอกว่าให้โจรไปจับโจรไหมล่ะโอ้โหโจรน่ะคงจะไม่จับโจรหรอกเพราะว่าไม่ใช่นิสัยของโจรคุณโรมบอกว่าโจรส่วนใหญ่ก็จะอุ้มโจรด้วยกันอันนี้มันก็หลายต่ออย่าชิงยุบสภาหนีไปก่อนเพราะนี่คือสิ่งที่ประชาชนอยากจะทวงคืนมาทั้งความยุติธรรมแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยในชีวิตค่ะส่วนตำรวจคุณสุวิทย์ หลายคนถามนะว่าแล้วตำรวจทำอะไรอยู่ตำรวจเนี่ยจะต้องดูแลเรื่องของความปลอดภัยหรือเปล่าคุณโรมก็พูดถึงด้วยแล้วค่ะว่าตำรวจเองนั้นก็อาจจะไม่ได้ทำหน้าที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่ละค่ะโดยที่ท่านผบ.ตร.นั้นท่านก็ยังถูกกล่าวหาอยู่และบิ๊กโจ๊กล่าสุดก็มาทิ้งระเบิดพลีชีพไปเลยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการตรวจสอบและอดีตผบ.ตร.บิ๊กต่อก็โดนไปแล้วพร้อมกับตำรวจอีก200กว่านายบิ๊กโจ๊กก็ไม่ยอมตายเดี่ยวค่ะก็มาพูดอีกว่าที่ผ่านมาในตำรวจเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาอย่างไรเพราะฉะนั้นมีทุกอย่างละค่ะคุณอัจฉริยะก็มาเปิดเผยนี่เป็นชาร์ต2ปีที่ทำมาอย่างกับวิทยานิพนธ์เลยทีเดียวตรงนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ตำรวจหรือผู้เกี่ยวข้องไม่เริ่มทำอะไรสักอย่างล่ะข้อมูลเต็มหมดเลยคุณอัจฉริยะยังบอกเลยว่าเนี่ยคุณไม่ต้องไปสอบสวนเพิ่มแล้วผมเอาข้อมูลใส่พานมาให้แล้วควรจะเห็นได้แล้วนะคะว่าต้องเริ่มนับหนึ่งกับอะไรสักอย่างทำน้อยทำมากไม่เป็นไรทำเถิดนะคุณโรมบอก
อืมครับ อืม อืมครับเป็นลักษณะว่าเป็นการใช้ข้อมูลแบบกล่าวหากัน แต่ต้องเรียนนะครับว่ายังไม่มีการระบุชัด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 ผมสรุปประเด็นให้ฟังนะครับว่าเรื่องนี้ท่านนายกพูดล่าสุด หนึ่ง ไม่มีใครใหญ่กว่านะครับบิ๊กต่ายก็คือว่าผบ.ตร.เพราะฉะนั้นไม่มีใครใหญ่กว่านะครับก็คือว่าทุกคนนั้น ต้องเชื่อฟังแล้วก็ต้องปฏิบัติตามเรื่องของผิดกฎหมายสองเปิดชื่อออกมา ว่าใครนะครับเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสแกมเมอร์ประมาณนั้น
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลายรวมอยู่มากมาย